มีแต่เสียงของความว่างมีแต่เสียงของความสงบ มีแต่เสียงของพระนิพพาน นี่มันไม่มีคู่ต่อสู้ อะไรขึ้นชื่อว่าแหลมคมที่สุด คำพูดที่เสียดแทง อะไรขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุด อะไรขึ้นชื่อว่าไกลที่สุด รสชาติของกาม เปรียบเสมือนเราเอาลิ้นของเราริมเลีย หยดน้ำผึ้งในใบมีดโกน องค์พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น เปรียบรสชาติของความยินดีอยู่ในกามในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในการสัมผัสผ่านผิวหนัง ในเงินทองกองสมบัติต่างๆนี่ เปรียบเสมือนว่ามีบุรุษผู้หนึ่ง เอาลิ้นลิ้มเลีย หยดน้ำผึ้งอยู่ในคมของมีดโกน องค์พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นนะ เรียกว่าชนทั้งหลายที่มีความเขาอยู่นั้น ใช้ลิ้นของตนลิ้มรสหรือลิ้มเลียกามคุณทั้งหลายต่างๆนี้ เปรียบเสมือนกับ ลิ้มเลียเอาหยดน้ำผึ้งที่ อาบอยู่ในใบมีดโกน ซึ่งเป็นภาวะที่หาประโยชน์ได้น้อยที่สุด เรียกว่าเป็น หาความ ปลอดภัยไม่ได้เลย เรียกว่ามีความยินดีในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว จึงได้ประโยชน์น้อยมาก ก็เพราะว่าสิ่งที่มันติดอยู่ในรสหวานของกามคุณนี่นะ กามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เรียกว่าผัสสะผ่านผิวหนังเนี่ยนะ มันจึงทำให้ชนทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถจะเห็นประโยชน์หรือหาประโยชน์ได้จากการบวชเนกขมะ หรือว่าการถือการออกบวชหรือการถือศีลบำเพ็ญภาวนา ชนทั้งหลายเหล่านั้นจึงหาประโยชน์ ไม่ได้สำหรับการถือเนกขมะนั้น พอถูกรสของน้ำผึ้งที่อาบอยู่ในใบมีดโกนนั้นนะ แฝงอยู่ด้วยอันตรายต่างๆนี่แหละปัญหาทุกข์ทั้งหลายก็เพราะว่า เราติดกามคุณทั้งห้าเหมือนกับเราติดริมรสน้ำผึ้งที่อาบอยู่ในคมของมีดโกนอย่างนั้น วิธีแก้ไขก็คือ พึงทำความเชื่อ ลงไปว่า ตัวกิเลสหรือความหลงผิดนั้น มันเป็นตัวที่ทำให้เรามีความทุกข์ยากลำบาก นานาประการเรียกว่าปักความเชื่อลงไปพอเราเชื่อว่าตัวกิเลสเป็นเหตุแห่งความชั่วทั้งหลายทั้งปวงเป็นเหตุแห่งความทุกข์ยากความลำบาก คำว่าตัวกิเลสก็คือตัวหลงนั่นนะ หลงว่าสำคัญว่าหมายว่าดำริว่าคิดว่าเป็นตัวตนของตน คนอย่างเรามันต้องมีอันนั้นมีอันนี้มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมา ยังมีความรักความสงวนหวงแหนในสิ่งต่างๆทั้งๆว่าภาวะทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนบุคคล มันเป็นอย่างนั้นนะ จึงต้องให้มีความเชื่ออย่างสนิท ชิดแนบอยู่กับจิตใจเลยนั้นว่า ไอ้ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าความหลงนะ ความหลงผิดตัวหลงผิดตัวสำคัญว่าตัวหมายว่าตัวคิดว่า ตัวเป็นอยู่มีอยู่ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ความยุ่งยากวุ่นวายภายในจิตในใจของเราทั้งนั้นเลย สุดท้ายมาแล้วความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากความเห็นผิด สิ่งที่ว่าเราทำให้เราทำความเชื่อมั่นลงไปว่าเพราะตัวหลงผิดตัวเดียวมันจึงเป็นถึงขนาดนี้ วันยังค่ำคืนยังรุ่งตื่นนอนอยู่ทางหลับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่อมีอะไรไม่ว่าจะเป็นสรีระร่างกายไม่ว่าจะเป็นเขาเป็นเราเป็นสัตว์เป็นบุคคล ไม่ว่าจะเป็นตัวตนอย่างเราแสวงหาแบบไม่ยอมหยุดเลยเป็นอย่างนั้นนะ พอถูกความทุกข์โดยสันติสืบเนื่องต่อไป ก็ต้องหามาเยียวยาบำรุงบรรเทากันไปอย่างนั้น พร้อมกับความเพลิดเพลินในสิ่งที่ความเป็นโลกสมมติเขาเป็นกันใจกัน ก็มันไม่เห็นเลยนะ ถ้าเรามีความลังเล สงสัยหรือลวนเลอยู่นะ ไปเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีผลดีอย่างนั้น มีความจำเป็นอย่างนี้ มันก็ออกไม่ได้ การหาวิธีที่จะเอากิเลสเอาความหลงต่างๆออกจากจิตจากใจของเรา มันก็ไม่เคยมีโอกาสเลย ส่วนมากไม่เจอจะแบ่งสรรปันส่วนหรือแบ่งเวลาให้ ตัวกิเลสทั้งนั้นเลย การที่จะอบรมบ่ม จิตใจของตนให้เข้าถึงความเป็นสติปัญญามันน้อยมาก มันจึงได้คำตอบว่า เรายังละไม่ได้ เราทำไม่ได้เราทำความเพียรอย่างที่พระพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์บอกไม่ได้เราละไม่ได้เพราะปัญหามันพัวพันอย่างนี้ แต่ที่ว่าเราละไม่ได้มันก็คือภาระ เราก็คิดว่าเมื่อละไปแล้วคงจะไม่ต้องทำอะไร มันก็เอาความว่าปล่อยวางกับปล่อยปละละเลยมาปนกันมีแต่คนโง่เขาเข้าใจกันอย่างนั้น แต่แท้ที่จริงการปล่อยวางเป็นเรื่องของจิต การรับผิดชอบเนี่ยเป็นเรื่องของการดำรงชีวิต ถ้าเราไม่ปักหลักเชื่อลงไปเลยว่าเพราะตัวหลงผิดตัวเดียวเท่านั้น มันสร้างปัญหายุ่งยากให้เราอย่างนี้จากทุกวันนี้นะเป็นอย่างนั้นนะ แม้ที่สุดแล้วไอ้ตัวหลงตัวเดียวเนี่ยมันพาเราเที่ยวเกิดเที่ยวแก่เที่ยวเจ็บเที่ยวตายไม่รู้จบเป็นอย่างนั้น เมื่อทราบอย่างนี้แล้วนะ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราตลอดมาและก็จะมีตลอดไปเรียกว่าทุกโขทินนา ทุกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขบริตา มีความทุกข์ชนิดนี้อยู่เบื้องหน้าแล้วนะ อย่างเช่นทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายทุกข์พันผ่าปรารถนาไม่สมหวังมันเกิดขึ้นจากตัวหลงเท่านั้นนะเป็นอย่างนั้นนะ พอเราใส่ความเชื่อลงไปมาเพราะตัวหลงในจิตตัวเดียวที่สำคัญว่าสิ่งต่างๆนี้เป็นตัวของของเราเอธัมมะมะเป็นของของเรา เอโซหามัสมิน เป็นตัวเรา เอโซเมตาติเป็นตัวตนของเราเป็น โนเหตังพันเต ไม่เป็นพระเจ้าข้า พระภาวะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันต้องแตกดับพังทลายหายไป ที่แม้ในสุดไม่ยังไม่แตกดับสลายหายไปนี่ เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกฎของการแปรผันเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้เป็นอย่างนั้น สุดท้ายมาสังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นและดับเป็นธรรมดาเรียกว่ายังกินจิตสมุยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมติ สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องดับไป ธรรมก็กล่าวไว้อย่างนั้น ความเป็นจริงโดยหลักเหตุผลก็มาอย่างนั้นก็เห็นเป็นอย่างนั้น สิ่งที่สมควรทำที่สุดไม่ต้องหาวิธีไปทำอะไรนั้นนั่นแค่หยุดดูอย่างมีสติเท่านั้นนะ อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ไปเองมันนะมันจะดับเองมันนะไม่จำเป็นต้องควานหาอุบายอะไรมาดับ ดูเฉยๆยังมีสติปัญญาสัมปชัญญะ สัมผัสเฉยๆยังมีสติปัญญาและสัมปชัญญะนั้น ไม่ต้องเต้นแรงเต้นกาหาวิธีอะไรต่างๆมหัศจรรย์วุ่นวายมาดับหรอก ยังกินจิตสมุยธรรมังสัพพตังนิโรธรรมธรรมติสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีการเกิดขึ้นสิ่งนั่นมันก็ดับเป็นธรรมดานะ ไม่อยากจะกดของพระดาบ ไม่ฆ่ามันก็ตายเองนั่นแหละ สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ดับไป สิ่งที่สมควรเพียรและสมควรทำอย่างยิ่งยวดทีเดียว ก็คือการมีสติในการรักษาจิตของตน ไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาได้และดับได้อย่างนั้น แค่หยุดดูอย่างมีสติเท่านั้นนะตัวปัญญามันเป็นกระแสอยู่แล้วนะ เพราะอนิจจังทุกขังอนัตตาจะเป็นตัวตัดสินว่าสมควรหรือไม่สมควรสมควรยึดหรือไม่สมควรยึด การที่เราหลงยึดมันก็เห็นปรากฏขึ้นมาแล้วว่าทุกข์ขนาดไหนนะ แล้วยึดอย่างไรอย่างไรเท่าไรมันก็ไม่สามารถจะมาเป็นของเราได้นะ มันเป็นของที่มีประจำอยู่กับของโลก โยธรรมธรรมจิตตาธรรมนิยามตา นี่นิยามสุ แม้องค์พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นก็ตาม หรือไม่อุบัติขึ้นมาเลยก็ตาม การเกิดขึ้นทั้งอยู่แปรปรวนเป็นแปลงระดับไปในทุกภาคส่วน หรือเกิดหรือแก่หรือเจ็บหรือตายในคนและสัตว์ก็ต้องมีเป็นปกติ เอาจิตเป็นพุทธะนะก็ไม่เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ เมื่อเห็นแล้วเข้าใจแล้วนะ ก็ตัดสินว่าสิ่งต่างๆนี้ไม่สมควรยึดอีกต่อไป ไม่สมควรที่จะสงวนหวงแหนหรือยึดติดอีกต่อไป มันก็เท่านั้นนะ สุขเกิดขึ้นสุขนั้นก็จะหายไป ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์นั้นก็จะหายไป ก็สังเกตดูเหตุผลนะเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏขึ้นในความรู้สึกนึกคิดของเรานั้น มันแปรผันอยู่ตลอดทั้งวันนะเป็นอย่างนั้นนะ เห็นว่าวัตถุจิตมันยังแปรผันอยู่ตลอดทั้งวันอย่างนั้นและทำไมสิ่งที่มีรูปลักษณ์มันจะแปรผันเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ เหตุฉะนั้นจึงใส่ความเชื่อลงไปว่า เพราะตัวหลงผิดตัวเดียวนี่แหละมันจึงทำให้เราเป็นทุกข์มากมายขนาดนี้ เมื่อจิตมันรับทราบในความเชื่อตามนั้นแล้วนะ มันจะหาวิธีดับทุกข์โดยการระมัดระวังรักษาจิตของตนเองว่าไม่ให้เกาะไม่ยึดยมนุษย์ว่าปัญญามันเท่าทันมากไม่ควร สิ่งต่างๆนี้ไม่ควรที่จะเพลิดเพลินต่อไป แล้วมันจะเห็นคุณค่าของตัวสติในการรักษาจิตที่เป็นกลางที่สุด และยั่งยืนที่สุดไม่มีการเกิดดับหรือไม่มีการแปรผันแล้วก็จะเห็นคุณของตัวสติว่ามหาไม้ตัวสติรู้เท่าทันโดยปัญญานั้น มันนำจิตของเราถึงความเป็นอิสระภาพทางจิตวิญญาณโดยแท้จริง ตัณหาโดยประทานใดๆมันก็ข้างอยู่กับใจไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ปักหลักปักใจลงไปในความเชื่อ ว่าตัวกิเลสหรือตัวหลงทำให้เราทุกข์จริงจังแล้ว มันก็เป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย บุญก็หาบาปก็แบก ไม่แปลกเลยที่เราจะไม่สุขไม่ทุกข์ พอเขาทำบุญก็ทำบุญไป ก็มีความสุขขึ้น พอเขาทำบาปก็ทำบาปไป ก็มีความทุกข์ขึ้นมา ก็เรียกว่าใช้ชีวิตที่สเปะสปะไม่ได้ด้วยเข็มทิศของจิตวิญญาณเลยว่ามันเล็งไปในที่ใดนะไม่ในเรื่องกุศลหรือเรื่องอกุศล หรือเรื่องในเรื่องวิปัสสนาญาณในการพิจารณา เรียกว่าการประคับประคองจิตของตนเนี่ยเข้าถึง เส้นทางมันถูกต้องเป็นอย่างนั้น เชื่อว่าตัวกิเลสคือตัวหลง ก็คือตัวจิตที่เข้าใจผิดว่าเป็นของของเราเนี่ยนะเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง แค่คำนี้นะ ไม่ต้องใช้คำที่มหัศจรรย์กว่านี้ แค่ว่าแค่ตัวความหลงผิดความเข้าใจผิดของเราเนี่ยมันทำให้เรื่องยุ่งยากปรากฏขึ้นภารังเววจะขันธา ขันธ์ทั้งหลายเป็นของหนักภาราโลยบุคคลบุคคลทั้งหลายแบกมหาเบาภาราดานังทุกขังโลเกผู้แบกภาระเป็นทุกข์ในโลกเมื่ออย่างที่เราเป็นทุกข์กันอยู่นี่เนี่ย ก็เพราะว่าหลงว่าตัวเดียวเนี่ยหลงว่าเราเขาสัตว์บุคคล หลงว่าสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนี้เป็นเราเป็นของของเราเนี่ยเอตังมามะเอตังมามะเป็นของของเรานะ เอโสมาสมิเป็นตัวเรานะ เอโสเมตาติเป็นตัวตนของตนนะโนเอตังมันติไม่เป็นพระเจ้าข้านะพระพุทธเจ้าถามพระภิกษุคนนั้นเป็นอย่างนั้น พอปากใจเชื่อว่าตัวหลงตัวเดียวที่ทำให้ทุกข์หลงสมมติตัวเดียวที่ทำให้ทุกข์สมมติว่าสรีระนี้เป็นของตนทั้งสรีระนี้เป็นธาตุวัตถุ หลงสมมติว่าจิตวิญญาณนั้นเป็นของตนทั้งที่จิตนั้นเป็นเพียงสักแต่ธาตุรู้เท่านั้น ไม่มีตัวตน ตัวสติปัญญามันจะฟั่งฟูขึ้นแล้วมันจะชัดขึ้นมาว่าเพราะเราหลงตัวเดียว เอารู้แก่ใจนะก็รู้แล้วมีสติระลึกรู้ก็รู้แล้วใช้ตัวสติระลึกรู้ในตัวมันเองมันจะบอกตัวมันเองว่าไม่สมควรต่อไป การเจริญสติสัมปชัญญะในทุกขณะจิตนี้มีประโยชน์ที่สุดเพื่อจะป้องกันระมัดระวังรักษาไม่ให้จิตไหลไปในทางของอิทธารมณ์คือความชอบใจอนิถารมณ์คือความไม่ชอบใจ เมื่อไม่เกิดความยินดียินร้ายในสิ่งต่างๆนี้พระนิพพานก็อุ้มจิตไปเลย มันอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราลังเลสงสัยลวนเลอยู่นั่นนะ ไม่ใส่ความเชื่อลงไปมากไอ้ผู้ผิดผู้ต้องหามันคือตัวหลงผิดนะ มันทำให้เราทุกข์ยากลำบากลำวุ่นวายนะ มันจะเกิดแง่ขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อน เรายังไปไม่ได้หรอก ยังไม่สามารถที่จะละวางไปได้ ก็เพราะว่าจิตใจมันอะไรอาวรณ์ต่อราคะ เรียกว่ากามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาคือจิตที่มีความยินดีเพลินอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในมันสัมผัสถูกต้อง เพราะว่าสิ่งต่างๆนี้มาอำนวยความสะดวกให้ มันเป็นสันติสืบเนื่องต่อไป เป็นอย่างนั้นไหม ก็เลยจิตอยู่ตรงนี้นะ เหตุฉะนั้นก็จึงฝึกยืนกรานใส่ความเชื่อลงไปว่า เพราะตัวกิเลสตัวเดียวหรือตัวหลงผิดตัวเดียวในจิตจิตในจิตนี่แหละมันสร้างปัญหานานาประการขึ้นมา แล้วจิตจะเบื่อหน่ายต่อความทุกข์นั่น ตัวสติปัญญามันจึงเกิดขึ้นโดยทันทีเลยว่า ต้องทำตัวอย่างไร เมื่อมีการสัมผัสถูกต้อง มันจะสอนตัวเองไป เหตุฉะนั้นพระไตรปิฎกที่แท้จริงคือกายกับจิตเรานี่แหละ นี่คือศาสนา พอมันรู้ชัดไปแล้วนะ อะไรอะไรไม่สมควรยึดถือแล้วก็มันยึดถืออีกต่อไปนะ สัมผัสปุ๊บมันละปั๊บปล่อยวางปั๊บทันทีเลย จิตมันก็เป็นกลางทันทีเลยนี่ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง มันมีแต่ความว่างที่ปรากฏขึ้น มีแต่ความสงบที่ปรากฏขึ้น มีแต่ความไม่ สัมปยุตหรือสัมผัสอะไรปรากฏขึ้น เรียกว่ามันไม่ยินดี มันก็เป็นเสียงสงบมันก็เป็นเสียงแห่งความว่างเปล่า มันก็เป็นเสียงแห่งความเป็นสุญญตา มันก็เป็นเสียงแห่งพระนิพพาน ขณะที่ตบมือข้างเดียวนะ มันไม่มีคู่กรณี เพราะจิตไม่เกิดความยินดียินร้ายอีกต่อไป ไม่เป็นอย่างนั้น เหตุฉะนั้นจึงใส่ความเชื่อลงไปว่าเพราะความเห็นผิดในจิตนี้เอง มันจึงถูก ขึ้นมาภายในใจเรา แล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อ การย้ำเตือนโดยตนเองโดยสติของตนเองนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะทำให้เราเป็นกลาง ได้ในโลกสมมติ ฮารพัน ยะถาบริวาหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวเมวัยโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปริตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรังโสยถามณิโชติ รังโสยถานสัมปิติโยเมวันจันตุสัมบาโรโควินัสตุ สุขีเทคายโกภวังอาภิวาทนาสิริสานิจังบุทธาปจายโน จันตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา บัมพุทธานุภาเวนะสันดาโสทีภวันตุเตมมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ธัมมานุภาเวนะสันดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา นุภาเวนะสันดาโสที ภาวันตุเต